มาที่แบบฝึกหัดที่ 1.11 หน้าที่ 27 นะครับ แบบฝึกหัดนี้ ให้ทำการหาผลคูณอีกแล้วนะครับ เป็นเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม แล้วก็ให้หาผลคูณเหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่สังเกตก็คือ จะเป็นจำนวนคละนะครับ จะเป็นจำนวนคละ จะเป็นจำนวนคละนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนเต็ม เห็นไหมครับ เอามาคูณกันนะฮะ แบบฝึกหัดนี้จะ ให้เราฝึกนะครับ แล้วก็ทำไปแล้วก็สังเกตไปด้วยนะครับ ว่าเวลาเราทำการคูณ เศษส่วนจำนวนคละกับจำนวนเต็ม เราเขียนอยู่ในรูปอะไรบ้างนะครับ ส่วนวิธีการคิดมันก็คงลักษณะเดิมนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมมาก ลองทำดูเลยดีกว่านะครับ แล้วก็สังเกตด้วยครับว่าผลมันเป็นยังไง รูปของการเขียนผลคูณนะครับ เขียนในลักษณะยังไงนะครับ เขียนตามโจทย์นะ จากนั้นมันก็คืออะไรครับ เศษส่วนจำนวนคละก็คือ เศษเกินใช่ไหมทำแปลงไปได้ ฉะนั้น 6 เศษ2ส่วน5ก็คือแปลงมาได้ 32 นะฮะ 5 6 คูณกันได้ 30 บวก 2 เป็น 32 แล้วก็ส่วนด้วย 5 คูณด้วย 3 เห็นไหมฮะ รูปที่ 1 ที่เราจะต้องได้จากการหาผลคูณตรงนี้ก็คือ 2 อันนี้เหมือนกันนะครับจำนวนคละกับเศษเกิน นะครับ เท่านั้นเอง จากนั้นก็สามารถที่จะมาทำการแปลงให้อยู่ในรูป ตอนนี้เป็นรูปเศษส่วนธรรมดา 32 ส่วน 5 คูณด้วย 3 มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ 32 คูณด้วย 3 ตัวเดียวกันอีกอะ แต่ต้องใส่ส่วนให้ครบนะครับ ส่วนด้วย 5 เห็นไหมครับ แสดงว่าตัวนี้กับตัวนี้คือตัวเดียวกัน นะครับ แล้วเราก็หาผลคูณได้เลยครับ 32 คูณ 3 ได้ 96 เนาะ ส่วนได้ 5 ครับ แล้วเราก็มาคิดเป็นจำนวนคละ ก็จะได้ 19 เศษ 1 ส่วน 5 ลองคิดดูนะครับ ลองเอากลับไปคิดดู วัตถุประสงค์ไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการคำนวณแล้วพวกเราจะต้องคำนวณให้ถูกต้อง แต่การบ้านนะครับ แบบฝึกหัดนี้ก็คือ ให้เราเห็นรูปพวกนี้นะครับ ว่ามันอยู่ในรูปที่ ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนไปแต่มันคือตัวเดียวกันนะครับ จากตัวนี้จำนวนคละ มาเป็นเศษเกินนะครับ คูณ 3 ยังคงเหมือนเดิม จากที่คูณ 3 อย่างนี้ กลายเป็นมาอยู่ในรูปของการคูณแบบนี้ นะครับ แล้วเมื่อคูณได้แล้วก็เอามาทำเป็น จำนวนคละเหมือนเดิม แล้วได้คำตอบนะครับ ฉะนั้นคำนวณเราจะต้องคำนวณให้ถูกนะ จะไม่คำนวณให้เห็นนะครับ แต่จะแสดงว่าแต่ละส่วนมันเป็นยังไงนะครับ วิธีทำเหมือนเดิมครับ ลอกตามโจทย์ 4 คูณ 4 เศษ2ส่วน7ฉะนั้นเราจะเห็นเป็นรูปอะไรครับถ้าให้มองแบบนี้ ครับต้องแปลงให้เป็นจำนวนคละก่อนใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้จะได้4ก่อนเลยครับ คูณด้วย7 4 28 29 30ส่วนด้วย7เห็นไหมเราเปลี่ยนเป็นเศษเกินแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนให้มาอยู่ในรูปของ4คูณ30ส่วนด้วย7เนี่ยคือสิ่งที่เขาให้เห็นนะครับแบบฝึกหัดทำไมทำซ้ำๆบ่อยๆจริงๆแล้วมันมีเหตุของมันนะครับ นี่ แปลงเป็น จำนวนคละนะครับไม่คิดแล้วนะครับ แปลงต้องเป็นแล้วนะ ตอบครับ17เศษ1ส่วน7โอเคไหมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จากรูปนี้ ซึ่งเป็น เศษส่วนจำนวนคละกลายมาเป็นรูปของเศษเกิน นะครับจากรูปของการคูณกันแบบนี้นะฮะคูณกันอย่างนี้ กลายเป็นเอาจำนวนเต็มมาคูณกับเศษเห็นไหมฮะเอาจำนวนเต็มมาคูณกับเศษ แล้วก็ตามด้วยส่วน นะครับ เมื่อได้รูปนี้แล้วเอาไปจับคูณกันแล้วได้120แล้วก็ส่วนด้วย7เหมือนเดิม เห็นไหมครับแล้วมาแปลง นะครับแล้วก็ตอบ โอเคมาข้อที่3ลอกโจทย์เหมือนเดิม วิธีทำสังเกตไหมว่าเขาให้ช่องมาไม่กี่บรรทัดเองเพราะว่า วัตถุประสงค์มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องมานั่งคำนวณอะไรให้ดูนะครับ สิ่งที่แบบฝึกหัดนี้ต้องการก็คือ ให้เห็นรูปต่างๆของการคูณเศษส่วนอาจจะเขียนในรูปแบบ แบบทางด้านตัวนี้นะครับเศษจำนวนคละคูณด้วยจำนวนเต็มแล้วก็มากลายเป็นเศษเกินคูณจำนวนเต็มใช่ไหมครับเศษเกินตรงนี้จะเป็นอะไร11คูณ1เป็น11บวก9เป็น20ส่วนด้วย11คูณด้วย10เห็นไหมเปลี่ยนรูปไปละ แล้วก็ให้มาอยู่ในรูปที่เป็น20คูณ10ส่วนด้วย11 20คูณ10ก็คือ200ถูกไหม ส่วนด้วย11เอาไป หาจำนวนคละก็ได้18เศษ2ส่วน11ตอบ2ส่วน11ใครมาเห็นที่ตรงนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับ ไม่ได้เน้นการคำนวณนะครับให้เราลองคำนวณลองฝึกเอาเองเราจะต้องทำเป็นมาตั้งนานแล้วล่ะตั้งแต่แบบฝึกหัดก่อนๆสิ่งที่แบบฝึกหัดนี้ต้องการก็คือ เปลี่ยนรูปจากรูปนี้มาเป็นรูปนี้ นะฮะจำนวนคละมาเป็นเศษเกิน และรูปของการคูณแบบนี้มาเป็นรูปของการเอาเศษมาคูณด้วยจำนวนเต็มข้างบนนะครับขีดลากยาวแล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างล่าง นะครับจากนั้นก็คำนวณตามปกติครับแปลงตามปกติ โอเคข้อที่4ครับ วิธีการมันเลยลำดับได้หลายอย่างนะครับบางคนอาจจะไปทำการตัดบางคนอาจจะอะไรก็แล้วแต่ สะดวกเลยครับถ้าตัวเลขมันเยอะแล้วทำอะไรได้แล้วก็ ควรที่จะทำให้มันเป็นตัวเลขที่ง่ายๆที่สุดนะครับ5 2 10เป็น14นะครับ14คูณ5ถูกต้องไหม ก็จะอยู่ในรูปของ14คูณ5ที่อยู่ข้างบนแล้วก็ส่วน5ที่อยู่ข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมคือตัวเดียวกัน ได้คำตอบแล้วนะครับอย่างนี้ถ้าตัดแล้วครับตัดจึ๊บๆนะครับ ตัดก็จะ ถ้าเราตัด นะครับก็จะเป็น1ส่วน1นะครับ ซึ่ง1คูณอะไรได้ตัวนั้นคำตอบก็จะได้14คำตอบเท่ากับ14ตอบ14จะตัดไม่ตัดอะไรยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคข้อที่5วิธีทำ เขียนโจทย์เลยครับ อย่างนี้เท่ากับอะไรนะครับทำให้เป็นเศษเกินก่อน6 2 12 13นะครับส่วนด้วย6คูณด้วย9เท่ากับ13คูณด้วย9ส่วนยาวเลยครับ6เท่ากับ39ส่วน2อันนี้คิดมาแล้วนะครับ คลิปตัดมานะตัดมานะครับ19ส่วน เศษ1ส่วน2ตอบ19เศษ1ส่วน2นะครับ ตัดวิธีทำออกไปนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ เราแค่อยากจะให้ดูรูปนี้นะครับรูปนี้นะครับ โอเคมาข้อสุดท้ายของหน้านี้ เขียนโจทย์ไว้เหมือนเดิมครับวิธีทำ1เศษ5ส่วน16คูณ12เท่ากับอะไรครับเป็นเศษเกิน 21ส่วน16คูณด้วย12เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ ลากยาวไปเลยก็คือเศษคูณด้วยจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ส่วนด้วย ตัวส่วนของเรานะครับตามโจทย์ นะฮะแล้วก็ตัดอะไรกันได้เลยครับ คิดมาแล้วครับ ได้3 63ส่วน4หรือว่าเป็นจำนวนคละถ้าเราแปลงกลับมาเป็น15เศษ3ส่วน4ตอบ15เศษ3ส่วน4อธิบายอีกทีนึงเดี๋ยวจะใครที่เลื่อนมาดูท้ายๆแล้วจะงงว่าทำไมไม่อธิบายการคำนวณ วัตถุประสงค์ของแบบฝึกหัดนี้อยู่ที่ให้เราเห็นนะครับรูปแบบของจำนวนคละ ที่คูณกับจำนวนเต็มนะครับเพื่อให้เราเห็นว่ารูปแบบของจำนวนคละคูณจำนวนเต็มสามารถเขียนในรูปของเศษเกินคูณจำนวนเต็ม และการที่เศษเกินคูณจำนวนเต็มในรูปแบบนี้นะครับ เขียนอย่างนี้ สามารถมาเขียนอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะจากเศษส่วนเนี่ย มากลายเป็น เศษส่วนที่ลากยาวแบบนี้นะครับโดยการเอาเศษไปคูณกับจำนวนเต็มแล้วก็ตามด้วยส่วนที่อยู่ข้างล่าง จากนั้นขั้นตอนนี้คิดตามปกติก็เลยไม่คิดให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นวิธีการที่เราต้องคำนวณเป็นมาตั้งแต่แบบฝึกหัดก่อนๆแล้วนะครับ จากนั้นก็เลยตัดข้ามมานะครับเพื่อให้คลิปนี้กระชับมากขึ้นนะครับ เอาไว้เราเจอกันในแบบฝึกหัดหน้าถัดไปครับสวัสดีครับ